การครั้งหนึ่งณหมู่บ้านทุ่งหญ้ากว้างมีไก่แจ้ตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าจ้อย มันเป็นไก่แจ้ที่ไม่ค่อยเหมือนไก่ทั่วไป เพราะมีความฝันอยากบินให้ได้ เฮ้ย ทำไมข้าเป็นไก่แต่บินได้แค่แป๊บเดียววะ อยากบินแบบนกบ้างจัง แล้ววันหนึ่งเจ้าจ้อยเห็นแตงโมกลิ้งไปตามลมมันเข้าใจผิดคิดว่าแตงโมบิน ได้อู้หู ลูกกลมๆนี่บินได้เหรอถ้าข้าขึ้นไปขี่มันต้องพาข้าบินแน่ๆ เจ้าจ้อยไม่รอช้ามันเอาใบตองพันตัวเองเป็นปีกอทำสลิง ผูกกับแตงโมแล้วเข็นขึ้นเนินแล้วตะโกนสุดเสียงไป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  แตงโมกลิ้งลงเนิน พร้อมเจ้าจ้อยบนหลัง แตงโมกลิ้งเร็วขึ้นขึ้นแล้ว ชนกับฟักทอง กลายเป็นแตงโมกระเด้งบิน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  จบด้วยเจ้าจ้อยหน้าคว่ำอยู่ในคลองใบตองยุ่ยยุ่ยและนั่นแหละเป็นประสบการณ์บินครั้งแรกของเจ้าจ้อยที่ลงจบในคลองพร้อมแตงโมแตกกระจายเจ้าจ้อย นอนแช่น้ำพูดกับกบข้างๆ อย่างน้อยข้าก็ได้ บิน สั้นๆนะฮะฮะ จากวันนั้นเจ้าจ้อยเลิกอยากบินแล้วหันมาเป็นผู้เชี่ยวชาญการกลิ้งแตงโมแทน 555